สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับคุณน้ำผึ้งสวัสดีครับคุณเจอรี่ครับ หมอรู้สึกว่าคุณเจอรี่จะมีตาแดงๆนะครับเป็นไหมเหรอครับ
อ๋อคือช่วงนี้บางทีมีอาการคันตาครับในบางครั้งก็มีน้ำตาออกมาด้วยครับ
อ๋อหมอคิดว่าคุณเจอรี่น่าจะมีภาวะภูมิแพ้ที่ตาแน่เลยครับอาการภูมิแพ้ที่ตานะครับก็จะมีอาการตาแดง เคืองตาคันตานะครับแล้วก็อาจจะมีน้ำตาไหลแล้วก็ตาบวมร่วมด้วยนะครับสาเหตุของภูมิแพ้ที่ตาก็มักจะเกิดจากไรฝุ่นในบ้านเรานะครับส่วนใหญ่ไรฝุ่นก็มักจะอยู่ในที่นอนนะครับหรือเครื่องปรับอากาศนะครับในต่างประเทศก็อาจจะแพ้พวกเกสรดอกไม้ร่วมด้วยได้นะครับ ส่วนการดูแลรักษาเรื่องภูมิแพ้ที่ตานะครับคุณเจอรี่ก็อาจหลีกเลี่ยงสีที่แพ้นะครับอาจจะสวมแว่นกันลมนะครับหรือถ้ามีอาการภูมิแพ้ที่ตาแล้วนะครับก็อาจจะใช้ยาแก้แพ้หยอดตานะครับเป็นยากลุ่มแอนตี้ฮิสตามีนนะครับจะปลอดภัยครับ
อืมถือว่าโชคดีมากๆเลยนะครับที่ได้รับคำแนะนำดีๆจากคุณหมอครับ
อืมพี่นึกว่าเจอรี่อะไปเสียใจอะไรมาซะอีกรู้เปล่าเพราะว่าเห็นตาแดง
โอ้โห ลูกผู้ชายอย่างผมนะครับไม่เสียใจอะไรง่ายๆเลยครับยกเว้นเคืองตาครับ
อย่างนี้เดี๋ยวหมอขออนุญาตตรวจคุณเจอรี่เลยนะครับตรวจตานิดนึงครับ
สนับสนุนรายการโดย ห้างแว่นท็อปเจริญ